4,500 ตัวนะ 4,500 ตัว เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้ดีกว่าเนาะ เขียนข้างล่างนะคะ C เท่ากับ 4,500 ตัว นะคะ มาดูข้อที่ 2 วันจันทร์จำหน่ายพันธุ์ปลาได้มากกว่าวันพฤหัสบดีนะคะ เท่าไหร่นะ วันจันทร์เท่าไหร่ วันจันทร์ 400 วันพฤหัสบดี 300 แสดงว่าเราเอาวันจันทร์นะคะ ลบด้วยวันพฤหัสบดีเนาะ เราอะจะได้ 100 คือวันจันทร์เนี่ยจะขายได้มากกว่า 100 ตัวนะคะ แล้วมาดูค่ะ วันเสาร์ วันเสาร์และวันอาทิตย์จำหน่ายรวมกันได้เท่าไหร่ วันเสาร์ 1,000 วันอาทิตย์ 900 นะคะ จะได้ทั้งหมด 1,900 ตัว นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ และมาดูวัน ใดข้อที่ 4 นะคะ วันใด ที่มีปริมาณการขายเพิ่มขึ้นบ้างนะคะ ปริมาณการขายเพิ่มขึ้นบ้างเนี่ยจะมีวันอังคารนะคะ แล้วก็กระโดดเป็นวันศุกร์แล้วก็กระโดดเป็นวันเสาร์เนาะ ตอบเลยค่ะ อังคาร ศุกร์ เสาร์3วันนะคะ เฉลยเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูนะคะ มีคอร์สนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังจะขึ้นม.1 นะคะน้องๆที่กำลังขึ้นม.1 นะคะคุณครูมีคอร์สคณิตศาสตร์นะคะ สามารถนะคะเข้าไปในโปรไฟล์ของคุณครูนะคะคุณครูแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องๆนะคะ ชอบนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้คุณครูแล้วก็กดติดตามให้คุณครูด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆไม่อยากพลาดคลิปนี้นะคะ สามารถบันทึกคลิปได้นะคะ เห็นไหมลูกโบข้างล่างเนี่ยสามารถกดได้หมดเลยนะคะ โอเค คุณครูไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ขอให้น้องๆคะมีความสุขนะคะ กับการเรียนนะคะ สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย